เช้าวันเสาร์นะครับ วันที่อากาศครึ้มนะครับ วันที่ เอฟ ซี หลายท่านก็อาจจะอยู่บ้านนะครับ ฝนทำท่าจะตกนะครับ คงหลายท่านก็คงไม่ออกไปนะครับ หลายท่านก็ <laughs> อ่ะรอรอคำนวณว่าจะเลือกตั้งเลือกนายกคนไหนดี เลือกอ่าสทคนไหนดีนะครับอ่าการเมืองท้องถิ่นนะครับอ่าก็ลองพิจารณาดูครับไม่อยากก้าวล่วงนะครับ <laughs> ก็น่าจะเป็นทั่วประเทศนะครับ เลือกตั้งกันทั่วประเทศนะครับอ่ะให้ได้สทที่ชอบ ให้ได้นายกที่ชอบนะครับอ่ะหรือท่านจะคำนวณจากอ่าอย่างอื่นก็ให้ท่านได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคำนวณจากอย่างอื่น <laughs> คิดเอานะครับ คิดเอา เพราะว่าอ่าหลายท่านก็อ่าอาจจะเลือกที่ความรู้นะครับ บางท่านก็อาจจะเลือกที่กระสุนนะครับ ก็ก็คำนวณดูนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับอ่าเกษตรกรสำหรับคนที่กำลังจะเลือกตั้งนะครับ เป็นโอกาสของท่านแล้วนะครับ เลือกคนที่ใช่ เลือกคนที่ชอบนะครับอ่าวันนี้ขายรถต่อนะครับ ไม่คุยเรื่องการเมืองเนาะ <laughs> เสียงนี้ไม่ค่อยดีเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเรื่องการเมืองแล้วเสียงหายไปเยอะกว่าเดิมนะครับอ่ะวันนี้มีคันไหนมั่งจะจัดโปรเลือกตั้ง มีโปรเลือกตั้งด้วย <laughs> จัดเป็นทุกโปรแล้วครับ เทศกาลอะไรก็จะจัดเป็นโปรให้หมดนะครับอ่ะจัดโปรเลือกตั้งแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับหกแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ส่วนลดให้ สองหมื่น เป็นโปรเลือกตั้งนะอ่าใครเลือกตั้งเสร็จก็มาซื้อให้ครับ เหลือหกแสนสามนะครับหกแสนสามนะครับ เสียงเข้าไหม <laughs> เสียงมันแหบนะครับ น่าจะเข้าอยู่เนาะอ่านิวฮอลแลนด์ กับอ่า จอห์นเดียนะครับ สภาพเท่ารถใหม่เลยนะครับ เจ็ดร้อยชั่วโมงและก็เก้าร้อยชั่วโมงนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับอ่ะส่วนลดนะครับโปรเลือกตั้งนะครับคันละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเหลือ สี่แสนแปดหมื่น เหลือ สี่แสนแปดหมื่น อ่ะสภาพเท่ารถใหม่นะ ไม่ต้องถามเสี่ยอ้วนว่าสวยแค่ไหนนะครับ ถ้าบอกว่าสภาพเท่ารถใหม่คือดีมากๆนะครับยางสวยสี่เส้นอ่าเนื้อตัวสะอาดรอยรื้อรอยซ่อมไม่ค่อยมีนะครับอ่าเป็นโปรเลือกตั้งนะ อ่าใครสนใจ อ่าก็เข้ามาดูกันอ่ะอีกสองคันนะครับราคา สี่แสนเก้าหมื่น เหมือนกันยันมาเจ็ดสิบสองแรงนะครับ วันนี้จะขายได้สี่เก้า สี่เก้านี่แหละ <laughs> เจ็ดสิบสองแรงนะครับอ่าก็คันซ้ายมือนะครับอ่า สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับลดไป ห้าพัน บาทนะครับเหลือ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับอ่าดาวที่ ห้าหมื่น ได้นะครับผ่อนได้สูงสุด ห้า ปีนะครับอ่าแล้วก็คันนี้เลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับสภาพดีเครื่องดีเกียร์ดีนะจัดโปรเลือกตั้งนะครับส่วนลดไป หนึ่งหมื่น นะเหลือ สี่แสนแปดหมื่น นะครับอ่า ก็สนใจก็เข้ามาดูกันนะครับ อ่าสามสิบหกแรงนะครับก็อ่าสภาพดีเหมือนกันนะครับอ่ายางหลังสวยยางหน้าก็ถือว่าสวยอยู่นะขาย สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเหลือ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับอ่าใครที่มารับโปรเลือกตั้งก็เชิญนะครับใส่หน้ากากดีเยี่ยมให้นะครับใส่ถ้อยเสียให้เดี๋ยวจะทำการเก็บสี อ่าในบางจุดที่ลูกค้าไม่ชอบให้นะครับ ตอนนี้จะปล่อยเป็นสีเดิมๆมาให้ดูอยู่นะ จะปล่อยเป็นสีเดิมๆมาให้ดูอยู่ เพราะว่ามันเป็นรถที่อ่าประมาณปี ห้าแปด นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายละ แต่ว่าอ่าก็จะสภาพกลางๆแล้วนะครับ สามสิบสอง แรง สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ เดิมราคา สามแสนห้าหมื่น เป็นโปรเลือกตั้งนะครับ อ่า เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับ อ่ะเดิม ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ส่วนลดไปเลยนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นโปรเลือกตั้งนะครับ อ่าช่วงนี้เป็นโปรเลือกตั้งอะไรก็จะเป็นโปรเลือกตั้งอย่างเดียวเลยนะครับโซลิดนะครับโซลิดอ่าคันนี้ใหม่มาก สามร้อย ชั่วโมงนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทอ่ะจัดโปรเลือกตั้งลดไป สองหมื่นห้าพัน นะครับอ่าดาวที่ สามหมื่นห้าพัน อ่าห้าสิบเอ็ดแรงนะครับยันมานะครับ ก็สวยนะครับ สวยสภาพดีนะครับ คันนี้ด้านหน้าใหม่นะครับ เดิมขาย สี่แสนสี่หมื่น นะอ่าคันนี้ก็จัดโปรเลือกตั้งให้ สี่แสนสองหมื่น นะครับสำหรับตัว ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด แรงเรามี สามแสนเก้าหมื่น อ่าอีก สอง คันนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวไปให้ดู เดี๋ยวพาเดินดูนะครับอ่าคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ โปร สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นโปรเลือกตั้งนะอ่า สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทมี หนึ่ง คัน ห้าแสนสองหมื่น มี หนึ่ง คัน ห้าแสนสี่หมื่น มี หนึ่ง คันนะครับ เป็นตัว เอส พี นะ อ่า เป็นราคาเงินสดราคาพิเศษนะ ใครจะผ่อนให้สอบถามก่อนนะ อ่า เพราะว่ามีลูกค้าที่จะผ่อนนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนเดินทางนะ ลูกค้าจะผ่อน เพราะว่ารถอ่าเงินผ่อนไม่ได้ผ่อนได้ทุกคัน มีคันที่ราคาประหยัดมากๆเนี่ยไม่ได้เข้าระบบแนนลูกค้าต้องดาวเยอะๆ แต่ถ้าราคาดีๆนะครับ เป็นสภาพค่อนข้างใหม่นะครับ ผมมีระบบไฟแนนซ์คูโบต้าให้อ่าสามารถผ่อนได้นะอ่าใครที่อยากได้ราคาประหยัดก็จะเป็นเงินสดราคาพิเศษ เข้าใจตรงกัน เข้าใจตรงกันไม่ใช่เดินทางมาหารถเงินผ่อนไม่เจอ หาเจอก็แพงอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ให้เข้าใจตรงกันอ่าคันนี้นะครับห้าสิบแรงนะครับ โปรเลือกตั้งนะครับ เดิมขาย สี่แสนสองหมื่น วันนี้จัดไปเลยนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่ายางสวยสี่เส้นนะครับ สภาพกลางๆนะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท มีด้านหน้ามีผ่านหลังทุกคันนะ อ่าสี่สิบแรง สี่สิบแรงตอนนี้เหลืออยู่ ห้า คันนะครับ มีจัดโปรเลือกตั้งนะครับอ่า สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ อันนี้เลยนะครับ สามแสนสองหมื่น บาท อ่า อ่า สี่สิบแรงนะครับ สภาพกลางๆ อ่า ถ้ากลางๆคือตัวธรรมดา ถ้าสภาพสวยจะเป็นตัว เอส พี นะ อ่า เอส พี ก็จะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น สี่แสนสองหมื่น อ่า ลดเงินผ่อนก็อยู่ สี่แสนสามหมื่น สี่แสนสี่หมื่น นะ อ่า เดินมาทางไหนละ เดินมาหายันมาต่อ เดี๋ยวเดินให้ทั่วร้านเลยนะครับ อ่า เพราะว่ามันเป็นช่วงที่จัดโปรนะครับ โปรเลือกตั้ง <laughs> เจ็ดสิบแรงเซลวันจะมีอยู่สองคัน แต่ไม่ใช่คันนี้ คันนี้ขายแล้ว อ่า เซลวันจะมีราคา สองแสนสี่หมื่น สองแสนเก้าหมื่น นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะ สองแสนสี่หมื่น สองแสนเก้าหมื่น นะครับ แต่สภาพภายนอกของ เจ็ดสิบแรงที่ขาย สองแสน กว่าบาท ก็จะเป็นรถปีลึกนะครับ เป็นรถตีเทิร์นเข้ามานะครับ อ่า ใครสนใจก็เข้ามาดู มีสองคัน สองแสนสี่หมื่น และ สองแสนเก้าหมื่น เดี๋ยว <coughs> จะรี <coughs> จะรีวิว <coughs> จะรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับอ่ะ อันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่น วันนี้ไม่ขายนะครับห้าสิบเอ็ดแรง สามแสนแปดหมื่น บาทอ่าเสี่ยอ้วนก็จะขายให้นะครับ สามแสนแปดหมื่น มีห้าสิบเอ็ดแรงนะครับแล้วก็ห้าสิบเจ็ดแรงอ่าอย่างละคันจัดโปรให้ อ่าแต่ใครจะผ่อนก็มาเลือกเอาเหมือนเดิมอ่าเพราะคันผ่อนกับคันสดไม่เหมือนกันนะอ่าศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์โทรสอบถามทำความเข้าใจก่อนค่อยมาเลือกรถนะ เดินทางมาถึงเสียค่าน้ำมันไม่ได้ดูรถนะครับเสียโอกาสนะครับเสี่ยอ้วนก็ไม่อยากเสียลูกค้าอยากขายให้ทุกคนนะครับอยากขายให้ทุกคนอยากให้ลูกค้ามีความสุขนะครับมาเดินทางมาถึงแล้วได้รถจากเสี่ยอ้วนไปใช้ทุกคนนะครับเดินทางมาถึงแล้วเดินซ้ายเดินขวาแล้วเดินกลับนะครับเสียค่าน้ำมันไม่คุ้มค่า อยากให้เข้ามาเลือกก่อนอยากให้โทรมาสอบถามก่อนเป็นบางคันอ่ะอันนี้ก็จัดโปรนะ สามแสนสามหมื่น บาทห้าสิบเอ็ดแรงห้าสิบเอ็ดแรงเสี่ยอ้วนมี สามแสนสองหมื่น สามแสนสามหมื่น นะครับมีอยู่ สี่ ห้า คัน สี่คันห้าคันตัวเก่านะตัวตัวเขาเรียกว่าห้าสิบเอ็ดแรงตัวเก่าตัว อี เอฟ นะครับ อ่า <laughs> เสียงรถมาแล้วเสียงรถเรียกตั้งสามสิบเก้าแรงเหลือสามคันครับ สามแสนเอ็ด สองแสนกว่าก็มีมี สองแสน สองแสนสี่ มี สามแสนเอ็ด มี สามแสนสาม นะครับอ่ารถเมื่อกี้ก็เหลือสองคันอ่าสุดท้ายกับรถเมื่อกี้นี่แหละครับเดี๋ยวรถเก่าๆที่ราคาไม่ถึงแสนเดี๋ยวเขาจะรีวิวทีนึงอ่าสนใจก็เข้ามาดูกันนะครับอันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับเสียงก็หมด <laughs> อ่าเสียงรบกวนก็มาอ่ะก็งั้นก็อ่า ก็แค่นี้นะครับขอให้ เอฟ ซี มีความสุขนะครับกับสทที่ได้กับนายกที่ชอบนะครับขอบคุณครับ